เฮ้ย สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย มื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนก็ตกลงมานิดหน่อย บ่ทันได้พอซุ่มดอก ฝนก็ตกอยู่มื้อนี้ ก็เลยสิไปเอางัวเข้าคอก เข้าหลัก ซ้ำฝนฟ้าบ่ทันได้ลงเนาะ แต่ว่าเสียงฟ้าฮ้องแตกตึมตึมอยู่ล่ะ ฟ้าฮ้องก้องกังวาน โอ้ ตกมาหลายกว่านี้ก็สิไคอยู่ดอก ประเภทหญ้างัวหญ้าควายนี่ก็สิพอได้ปงอยู่ เอ้า อิหยังล่ะบัดนี้ เออ ไปเยิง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  เบิ่งเด้อนี่ สมาชิกเด้อนี่พี่น้อง ไปคิง ไป พุ้น พากันดึงยางยางยาง ไปไปไป ปล่อยงัว ไปปล่อยงัว วิ่ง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  เดินไป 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 ย่างย่างย่าง หมาซุมนี้ก็แล่นนำดีดีเด้อพี่น้อง แล่นนำ ฮ้อน ไปเอาวัวกัน ปล่อยงัวน้อยงัวใหญ่ไปพร้อมกัน โอ้ เอาเด้อพี่น้อง เอาอยู่ มันฮ้อนน่ะเนาะ ฮ้อนฝน เอาฝน ตกมามื้อแลงนี่อีกก็สิไคอยู่ ตกมาแฮงๆ แต่ว่าขออย่างเดียว ขออย่ามีฝน เอ้ย ขออย่ามีฟ้าลม คันลมมีนี่ โอ้ย ตาย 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 ตายอย่างเขียดเลยล่ะ จักสิเอาหยังมาลงคุ้มขวา โอ้ ขี้เหี้ยขี้ทราย มึงเอ้ย ฮ้อนฮ้อน งัวกะจ้องกินแต่ใบยาง นี่มันสิมรณังก็ได้ โอ้ย ฮ้อน ต้องรัดซอยกันเด้ คันซั้นสิไปทั่วทีปทั่วแดน คันบ่รัดซอยกันนี่ ยากเลยเด้ งัวพวกนี้ มันสิเป็นจั่งซั้น โอ้ย อิหยังกะดอกกะเดือ ตกมาก็สิซุ่มแฮงอยู่ดอกพี่น้อง ถือว่าตกแฮงอยู่ บ่แม่นตกแบบดินลายว่าซั่นเถาะ ตกแฮงอยู่ รู้สึกว่าในสวนยางนี่มันซุ่มขึ้นหลายอยู่ เอา มาอีกจักโจกสองโจกเนี่ย ให้มันได้ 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 ไปจูงเอาตัวแม่มันไป นั่น แม่ใหญ่มันน่ะกำลังจ่องอยู่น่ะ มันสิ มีหยังสิเอาเข้าคอกบ่มื้อนี้ อีอันนั้นน่ะ จูงเข้าคอกก่อนบ่ โอ้ย โอ้ย เอ้ย เอ้ย ไป ไป เข้าคอก สูนี่ ไป แน่ เบี้ยไปใส่อีก มึงเด้อ โอ้ยเนาะ เอา ก็คือบ่ปล่อยแม่มันเข้าไปโลดนี่ ไปดึงไว้เฮ็ดหยัง ไป เข้าไป มึงมากุ้มกินน้ำแม่งหยังอยู่นี่ อย่าผูกยาวหลายเด้อ สาดหมู่เด้ จ้อมเข้าไปอีก เหนื่อยเอียดแหละ เหงื่อแตกเหงื่อแตน เอา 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 เมื่อย เมื่อย บ่ไหวมื้อนี้ เอา ส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้อง โอ้ย ฝนฟ้าคะนองพี่น้อง พุ้นน่ะ ทั้งลมทั้งฝน ต้นไม้ โอ้ย สารพัดสารเพ มันคือมาจั่งซี้ล่ะ เพิ่น ต้นไม้ต้นตาลกำลังลงเม็ดเลยพี่น้อง โอ้ย ตาย กล้องกับขากับปิว ดูสิ ดูสิ พุ้นน่ะ จนง่าบักอันนี้หัก ง่าต้นบักลำนี่ นี่ หักลงมาพอดี เอ้ย โอ้ เอาเด้อพี่น้อง เอาเด้อ พุ้นน่ะ ฝนเดือน 3 ระวังเด้อพี่น้องเอ้ย สิ่งปลูกสร้างอิหยังบ่แข็งแรงก็ให้มัดให้ผูก ให้ตอกให้เฮ็ดดีๆ เดี๋ยวมันได้ปลิวไปนำฟ้านำฝน ฝนใหม่ฟ้าใหม่เพิ่นว่าแฮงแท้ๆ เด้ เออ เออ เอา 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 ดูแลกันเด้อครับ ดูแลกัน อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้นำแหน่เด้อ สวัสดีครับ